สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งตำนานที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่กับ Yamaha DT สี่ศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า รถจักรยานยนต์สายลุยที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว บอกได้เลยว่าแฟนๆสายออฟโรดหรือผู้ที่ชื่นชอบสไตล์วิบากยุคเก่า ต้องหลงรักคันนี้แน่นอนครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Yamaha DT สี่ศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า มาในรูปทรงที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นดั้งเดิมยุค เจ็ดสิบ เอส แต่มาในลุคใหม่ที่ดูดุดันทันสมัยไฟหน้าทรงกลมเลดแบบ Daytime Running Light เสริมความเท่ด้วยแฟริงด้านหน้าแบบสั้นให้ความรู้สึกวินเทจ ส่วนถังน้ำมันขนาดใหญ่มีความโค้งมนพร้อมโลโก้ Yamaha แบบย้อนยุคที่โดดเด่นมากๆใช้สีตัวถังแบบทูโทนเช่นน้ำเงินขาวหรือแดงดำที่ดึงดูดสายตาทุกคนตั้งแต่แรกเห็น ตัวเฟรมของรถยังคงเป็นแบบครอบถังแบบคลาสสิกแต่มีการเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบา และบังโคลนหน้าหลังยังคงกลิ่นอายเดิมแต่ปรับให้สั้นและโฉบเฉี่ยวขึ้น ไฟท้ายแบบเลดขนาดเล็กแต่สว่างชัดพร้อมไฟเลี้ยวแบบแยกซ้ายขวาที่ให้ความรู้สึกแนว dual sport อย่างแท้จริงล้อซี่ลวดขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้านหน้า และ สิบแปด นิ้วด้านหลังมาพร้อมยางกึ่งออฟโรดที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางวิบาก ในเรื่องของสมรรถนะ Yamaha DT สี่ศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบขนาด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ผสมผสานกับระบบหัวฉีดอัจฉริยะที่ทำให้การตอบสนองคันเร่งดีขึ้น ประหยัดน้ำมันและผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า ให้กำลังสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ นาทีและแรงบิด สามสิบหก นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบ นาทีถือว่าเพียงพอสำหรับทั้งทางในเมืองและแนวออฟโรดที่ต้องการพละกำลังช่วงต้นที่จัดจ้าน ระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีดพร้อมคลัตช์มือระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คแบบ telescopic ขนาดใหญ่ส่วนด้านหลังเป็นแบบ swing arm พร้อมโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับระดับได้ทำให้สามารถซับแรงกระแทกจากการวิ่งบนทางขรุขระได้ดีเยี่ยม ความนุ่มนวลและการทรงตัวของรถนั้นมั่นคงแม้ในสภาพเส้นทางที่โหดๆในด้านความปลอดภัย Yamaha DT สี่ศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบเบรกดิสทั้งหน้าและหลัง มาพร้อม เอ บี เอส แบบ Dual Channel ที่สามารถตัดการทำงานได้เมื่อต้องการลุยเส้นทางฝุ่นหรือโคลน ระบบไฟทั้งหมดเป็นแบบเลดเพิ่มความสว่างและปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางคืน มีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็ว รอบเครื่องระดับน้ำมัน และระยะทางที่ขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบไฟแจ้งเตือนและไฟฉุกเฉินที่สามารถใช้งานได้ในกรณีเร่งด่วน อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือระบบ Yamaha Ride Control ที่ให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกรูปแบบการขับขี่ได้หลายโหมด เช่น Street Trail และ Eco Mode ซึ่งเหมาะสำหรับการประหยัดเชื้อเพลิงในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha Link เพื่อเช็คสถานะรถอัปเดตการบำรุงรักษาและดูประวัติการขับขี่ได้อีกด้วย สำหรับราคาจำหน่ายของ Yamaha DT สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า เบื้องต้นในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่ตอบโจทย์และเทคโนโลยีที่ใส่มาให้แบบจัดเต็ม คุ้มค่าสำหรับสายลุยหรือนักสะสมที่ต้องการรถแนววิบากคลาสสิกไว้ใช้งานหรือสะสม สรุปแล้ว Yamaha DT สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาของตำนานที่ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่ทรงพลังความปลอดภัยที่ครบครันและฟีเจอร์ทันสมัยครบเครื่อง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่มีทั้งความเท่ ลุยได้ทุกที่และยังคงเอกลักษณ์แบบคลาสสิกไว้ครบ Yamaha DT สี่ร้อย คันนี้คือคำตอบ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รุ่นเด็ดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ